รถดีเซลรางขนำหนึ่งสองห้าหนึ่ง หนึ่งสองสามเก้า แล้วก็หนึ่งหนึ่งสามสอง กับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์สี่ครับต้นทางจากลพบุรีปลายทางเข้าสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็ วิ่งผ่านสถานีจตุจักรแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านกมสิบเอ็ดนะครับ กำลังมุ่งหน้าเข้าสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อครับผมสำหรับขบวนที่สามศูนย์สี่ครับ